เดี๋ยวนี้เราพูดถึงการจัด พื้นที่ให้สำหรับไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอนะครับ ไปดูกันเลย ตัวที่เรา สนใจก็คือ เราจะพูดถึง พื้นที่เก็บข้อมูล USB ตัวนี้ ก็จะมีอยู่2ส่วนก็คือในส่วนของข้อมูลภายในกับ SD Card 2ส่วนนี้ เราจะย้ายส่วนนี้มาไว้ส่วนนี้ โดยที่ เราจะดูว่าส่วนนี้นะครับ มีอยู่ 32 กิกะไบต์ส่วนนี้จะมีอยู่ 7.39 กิกะไบต์ซึ่งเพิ่มพื้นที่ในการเก็บ รูปภาพ วิดีโอพวกนี้ได้ แต่นี้ทำไงไปดูนะครับ เราก็มาที่ ตัวจัดการไฟล์ ครับตัวจัดการไฟล์ก็จะมีรูปภาพกับวิดีโอที่เราสนใจ ในกรณีนี้คือเราพูดถึงโทรศัพท์รุ่นเก่า ที่มี พื้นที่น้อย ครับ แล้วเราจะเอามาใช้งาน ให้เกิดประโยชน์ เราก็สามารถที่จะโยกย้าย ไฟล์เหล่านี้ได้ อันนี้เราจะพูดถึงวิดีโอช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงเทศกาล สังสรรค์ท่องเที่ยว เราจะถ่ายวิดีโอเยอะหน่อย แต่พูดถึงวิดีโอเรามาดูที่วิดีโอ เราก็จะเห็น ครับ 46 เมกะไบต์ 5 เมกะไบต์ 4.9 66 พวกนี้ ถ้าเราย้ายทั้งหมดนี้ไปอยู่อีกที่หนึ่ง มันก็จะไปเพิ่ม ที่หนึ่ง แต่ก็จะลดที่หนึ่ง ลดก็คือลดในส่วนที่ เราต้องการก็คือ ตัวที่เป็น ตัวจัดเก็บภายใน ซึ่ง ด้วย การถ่ายภาพเนี่ย มันจะไปเก็บไว้ที่ภายในก่อน นะครับ เพราะนี้ภายในถ้าเรามีน้อย โทรศัพท์รุ่นเก่าๆเลยจะมีน้อย ก็จะไม่พอ เพราะฉะนั้นพอไม่พอ เราก็จะย้ายเอาส่วนนี้ไปไว้ใน SD card ยกตัวอย่างสักหนึ่ง ไฟล์ เอา ไฟล์แรกนี้เราแตะ ไปที่ไฟล์ ให้ลูกศร เครื่องหมายถูกขึ้นมาแบบนี้ ครับ แล้วเราก็มาดูข้างล่างจะมีเครื่องหมายคล้ายๆเครื่องหมาย บวกแต่มีลูกศรเราเขียนไว้ย้ายเราก็มาแตะที่นี่ ย้ายไปไหน เราย้ายไป SD card ครับ SD card โดยที่ SD card แล้วไปไหนเราไปไว้ใน DCIM แล้วไปที่ Camera พอเข้ามาที่ Camera เสร็จเราก็มาวาง เมื่อกี้เราเลือก 46 เมกะไบต์ เดี๋ยว 46 เมกะไบต์จะมาโผล่ที่ตรงนี้ มาแล้วครับ 46 เมกะไบต์มาโผล่ที่ตรงนี้ พอโผล่ที่ตรงนี้ถ้าเรากลับไปดูที่เดิมก็จะหายไปเพราะฉะนั้น ตัวภายในก็จะเพิ่ม 46 เมกะไบต์ หรือมากกว่านี้อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆนะครับ นี่เราก็ กลับไป ที่ ตัวนี้นะครับ ตัวจัดเก็บโทรศัพท์กับ SD card ตัวจัดเก็บโทรศัพท์เราไปดู แตะเข้าไปที่ DMC Camera 46 หายไปแล้วเพราะไปอยู่ใน SD card ครับ46 หายไปอยู่ใน SD card นั้น สิ่งที่จะไปเพิ่ม ก็กลับมาที่ตัวนี้ ไปดูที่การตั้งค่า และ USB ครับเราจะเห็นว่า ตัวนี้จะลดลงนะครับ จะลดลงแล้วก็ไปเพิ่มที่ตัวนี้ ครับ ก็นี่ก็คือตัวอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเราก็สามารถที่จะโยกย้ายไฟล์จะเป็นวิดีโอหรือรูปภาพก็ได้ ก็จะไปเพิ่ม ตัว จัดเก็บ ตัวนี้ ก็เรียกว่าที่จัดเก็บข้อมูลภายใน ให้มากขึ้นได้ก็จะทำให้เราถ่ายวิดีโอได้ต่อเนื่อง นี่คือเป็นวิธี ง่ายๆก็ไปลองทำดูนะครับโทรศัพท์เครื่องเก่าแต่มันจะเป็นเครื่องที่เราอาจจะมีความชำนาญ ในการใช้งานเพราะนั้น ตัวนี้ก็จะเป็น ทางเลือกหนึ่งที่จะให้เราหยิบโทรศัพท์เครื่องเก่าๆของเราเนี่ย ไปท่องเที่ยวด้วย ก็จะสามารถเอามาใช้งานได้ ยังใช้งานได้อยู่นะครับโดยการที่ เราสามารถที่จะจัดการ พื้นที่การจัดเก็บได้ ครับก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ